อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ แมนยูจ้องตาเป็นมัน เอเย่นบอกเป็นนัยๆกองหน้าดาวรุ่งบาเยิร์นอาจย้ายหนีทีมในซัมเมอร์นี้ เอเย่นของมาทิสเดลบอกเป็นนัยๆว่าหัวหอกดาวรุ่งรายนี้อาจจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาทิสรักสโมสรรักแฟนบอลเขาต้องการเป็นคนสำคัญและคว้าถ้วยแชมป์ทั้งหมดที่นี่พร้อมกับทีมที่แข็งแกร่ง แต่บางครั้งคุณก็ต้องรู้สึกว่าคุณอยู่บนเส้นทางเดียวกันเราจะได้ทราบกันเร็วๆนี้แต่ผมมั่นใจแต่ถ้าไม่ เราต้องพิจารณาทุกทางเลือกเพราะมาทิสรู้ว่าเขามีคุณค่าและจะเป็นนักเตะระดับท็อป มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดได้เปิดฉากพูดคุยกับบาเยิร์นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงตัวเตลมาร่วมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เชื่อว่าหัวหอกฝรั่งเศสไม่แฮปปี้กับโอกาสลงเล่นอย่างจำกัดและอาจพร้อมในการย้ายทีม หัวหอกวัย สิบแปด ยังไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้แม้จะลงเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด นัดแต่เกิดขึ้นในฐานะตัวสำรองทั้งหมด ปัจจุบันเขาจะมีสัญญากับบาเยิร์นถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด การย้ายแบบยืมตัวไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าย้ายก็จะมีมูลค่าดีลที่สูงเช่นกัน ราฟาเอล เลอามีค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่เป็นตัวเลขที่สูงเกินจริงและมิลานจะยอมพิจารณาข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ไม่ต่ำกว่า ร้อย ล้านยูโร กาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าเลอาตกเป็นเป้าหมายระดับต้นๆของปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังจะเสียคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ย้ายออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ และงานข่าวระบุว่ามิลานจะยอมรับฟังข้อเสนอที่บ้าคลั่งไม่ต่ำกว่าร้อยล้านยูโรถึงเลอาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แม้กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสจะมีค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านแต่นั่นเป็นตัวเลขที่ไม่สมเหตุสมผลกับการย้ายทีมในปัจจุบัน แน่นอนว่ามิลานมีแผนการในอนาคตระยะยาวร่วมกับเลอาภายหลังการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วที่มีการปรับค่าจ้างให้สูงขึ้นเป็น เจ็ด ล้านยูโรต่อปีสูงที่สุดในทีมชุดปัจจุบัน อย่างไรก็ตามหากมีข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่าร้อยล้านยูโรมาถึงในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นไปไม่ได้เลยที่มิลานจะตอบปฏิเสธเพราะเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจะขับเคลื่อนสโมสรให้เดินหน้าทำงานในตลาดซื้อขายได้อย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงวางแผนรับมือการสูญเสียเอ็มบัปเป้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นแล้วโดยนอกจากเลอาที่เป็นเป้าหมายยังมีวิกเตอร์โอซิเมนศูนย์หน้าไนจีเรียของนาโปลีที่ต้องลงทุนสูงกว่าและมาคารัชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จ่ายน้อยที่สุด เอริก เทนฮาก นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเอาแฟนบอลถึงกับงงเมื่อบอกว่ากฎ Financial Fair Play ทำให้ทีมต้องดิ้นรนในซีซั่นนี้ ซีซั่นแรกของกุนซือฮอลแลนด์ได้รับความชื่นชมอย่างมากด้วยการนำทีมจบอันดับสามของพรีเมียร์ลีกพร้อมคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองรวมถึงเข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพด้วยแต่แพ้กับแมนซิตี้ แต่ในซีซั่นนี้ทีมต้องดิ้นรนกับการคว้าท็อปโฟร์ส่วนบอลถ้วยก็เหลือแค่ เอฟ เอ คัพรายการเดียวเท่านั้นซึ่งทางเทนฮากบอกว่าเป็นเพราะกฎ Financial Fair Play แม้ว่าทีมจะทุ่มเงินไปกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาซื้อนักเตะเจ็ดคน ตอนที่เราอยู่ในช่วงซัมเมอร์ผมคิดว่าเรามีโมเมนตัมที่ดีมากๆเราจบอันดับสามในลีกเราคว้าบอลถ้วยและเข้าชิงชนะเลิศบอลถ้วยอีกรายการ หลังจากนั้นเราดึงผู้เล่นน้อยเข้ามาเพื่อเป็นอนาคต แต่นั่นก็เกี่ยวข้องกับ Financial Fair Play นั่นเป็นสิ่งที่เราเลือกทำแต่คุณรู้ไหมมันต้องใช้เวลานานกว่าจะสามารถแข่งขันเพื่อตำแหน่งแชมป์ในพรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เชลซีจะไม่ต่อราคาวิกเตอร์โอซิเมนศูนย์หน้าไนจีเรียของนาโปลีที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่เพราะรับทราบถึงคู่แข่งสำคัญอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง ดูดี้ กาเรตินักข่าวที่เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายระบุว่าเชลซีวางแผนการคว้าตัวโอซิเมนโดยเร็วที่สุดโดยยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรและไม่ต้องการต่อราคากับนาโปลีเพราะหวั่นเกรงกำลังเงินของปารีสแซงต์แชร์แมงที่สนใจอยู่เช่นกัน ข้อมูลจากกาเรติคือเชลซียืนยันการใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาโอซิเมนที่ตัวเลขหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรจากนั้นก็จะติดต่อกับนาโปลีเพื่อเจรจาโครงสร้างของการชำระเงินซึ่งหากเป็นเช่นนั้น สโมสรเซราก็อยู่ในสถานะที่ไม่อาจทำอะไรได้ เชลซีทราบดีว่าการต่อรองค่าตัวโอซิเมนให้ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาเป็นงานยากเพราะประธานสโมสร ออเรลิโอ เด ลาเรนติสขึ้นชื่ออยู่แล้วและอาจเสียเปรียบแปแชร์ที่สถานะทางการเงินแข็งแกร่งเช่นกันและกำลังมองหาตัวแทนเอ็มบัปเป้ ทั้งนี้โอซิเมนยังเป็นเป้าหมายสูงสุดของเชลซีแต่หากไม่ประสบความสำเร็จก็จะต้องมองหาตัวเลือกที่รองลงมาอย่างไอแวนโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดไอแวนเฟอร์กูสันของไบรตัน